ผมยิงแบบไวมากครับป้องปหลบป้องหลบป้องหลบสี่รอบอะสี่นัดได้สองตัวคนคนคนละนัดแต่แรกผมพีทโตไปแล้วใช่แล้วผมก็มาต่อแล้วผมก็พีบีทีนึงมันั่งคู่กันเลยเห็นไหมนั่งแล้วก็มองคู่กันเลยก็เลยเอาตัวเองแล้วผมก็หลบแล้วผมก็ออกไปเอาอีกตั้นไาเองใช่ไหมแล้วผมมองวมาลุนไงแต่ปืนวมาลุนผมไม่ทำให้ผิดหวังนะคะจริงจริงเบือมือนี่ตกเลยนะเนี่ยจริงแดดผิดเป็นเรื่องเนี่ย ผมเป็นรอบหลันเลยเอเนไม่จ็อเคมาสอูไมเชอปะดิงแล้วไม่ตายได้ไงออกซิเกต

ฟ้าฟ้าเขาลุนแม็กอัย <ไป S 1> ดูครับความคมนี้ผมยิงแ, <c oughs> แลอะไรอ่ะอโดนหวัว <c oughs> เต็มเต็มเลย <c oughs> ซื้อเกาะแรดเยนะใช่แคช

โอ้โหโดนพอดีมิดมิดมิดปันอยู่ข้างนะระวังนะปักเขย่า่ขย่ I can't use that. Oh the more. You are powerless. Enemy spotted. Go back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  wait Go back wait เลิกเลิกบ้านนไปเจอพอดีไอ,อ้สัสไปโดนโดนหลังพอดีเลยเห็นนะดีเยงกึกผมหันปุ๊บไปดูเลยไม่โดนเนี่ยเพื่อนทำดีจัดเลยเมื่อกี้เฮียเลียหน้าพาก <laughs> Drop in a smoke. Blocking movement. Portion in a smoke. Enemy Okay. okay. I want No surprises. Ready. Hold them to their grave. Really, Spike down A. A. Spike spotted. Spike. One enemy remaining. Perfect. Back like I never left. Ah. Oh. shot. In in คงต้องมีโอเปเรเตอร์หยุดมันจริงเอาไปออฟตัดได้ก็ดีเลยเอ้ยแไหนแกคดูแครไม่แชมเปี้ยนเอาไว้สักวันให้พี่วันให้พีแล้ว Wait a minute. No, no hang. They will moment, wow. Spike planted. Throwing net No peek end. We're not ready yet. Oh my god player standing One enemy. โอ้งไม่ชอบหรอกตอกูดโคตรคมรีเฟกต์ดีจัดเลยนะหัยซุบๆเลยวะแม่งรู้ตำแหน่งแล้วเดี๋ยวจัดดีนะไม่ลืมเล่นแล้วเฮ้ยไนวะเองอะไรก็ตกใจเองเล่นเองลืมเลยเออแกัวไปอย่างนั้นมากกว่ามีเข้าไอคามซ่า I'm gonna be spotted. I'm gonna be spotted. I am going to be i can not see Dropping smokes. Spike planted. Oh, the mob, please, no. I'm gonna Up one of these! No escape. Reloading. Still in sight.

Dead. No. Re rest, rest, rest. Right? One more round. One more man. him. enemy remaining. Kill, kill, kill. down. Lassie B. Drop in a jet, jet, come to run a jet. Bomb here. Bomb here. Where? ออโอ๊ะสรริกูเล็งอยู่นั้นนะดีอยู่แล้วไอ้เหี้ยให้กูไปหาเฉยมันอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวหน้าตัวคัดอยู่แล้วไว้ใจได้คนน,นี้30 seconds left น่าจะเป็นหลังซายป่ะ Spike planted. I got OP here. Drop in a smoke. You are powerless. s e e e g r n เห็นผมโอ้โหยิงโคตรคมอ่ะหัวฟองอ่ะไม่เลงแล้วตัวเดี๋ยวนี้ไนเยี่ย กีแชมเบอร์มันชุบเคโออยู่มั้งผมมีฮลุสมโมกไปตายอีกรอบมัน Don't not Oh sorry One here, one here. Hold them to their grave! Nothing there. Throwing next one enemy remaining. Good. เนี่เพื่อนไม่ไว้ใจได้ทุกคนเลยครับเลยพอเราเล่นดีแล้วทีมคุณภาพอย่างนี้ก็มีความสุขจริงแล้วผมอะตัดเคโอตรงมิดสองลอบไม่ได้แล้วผมยิงสะบัตไปไม่ได้ไม่ได้ตัวเคโอได้ตัวเลนาเลยอีกราตัวที่เห็นอยู่ก็ยิงยิงเลนะไอ้ยิงเคโอได้เลยนะถ้าผมยิงเคโอไปโดนหัวนะแต่โดนจักไม้ไปโอ้แล้วเพื่อนเถิดให้ในจอ Cannot buy OP bro. No money. <laughs> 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 money. <laughs> no peeking. Flash out. Battle begins. Oh. No I want one of these. Spike down A. Ah. <laughs> oh. Uh. KO back. KO man. KO man. One side, keep. two sides, two sides, two sides. Last player standing. Oh, Spike planted. Party got found. One enemy remaining. My ult's ready. แลดเฮ้ยยังกลับมาได้กับวะกิมมี่ยืมมี่โอ้โหแมนแมนแมนไล่ไล่กๆ่นึกว่าแลดกระโดดลงไปแล้วอะไรเงี้ย เลขกับประมงคนอีกแล้วบอรลุนสามเก้าคดเนี่ยเลขนี้มีความหมายเฮ้ยแต่เลิกได้ยัเนี่ยมีแค่ไอ้นั่นเอแชมเบอร์เลิกได้ Blinding can't Reloading that use ไปฆ่าสมอง Enemy spotted A here reloading dropping smoke Dropping spike down a one enemy remaining oh nice where are where are now? oh here they're you here come on อ๋อแล้วเลหน้าเพื่อนเราแม่งไปฝั่งซ้ายเหมือนกันด้วยนะเี้ยก็งงใครยิงกูวะเวทเอเคโอสแกนเวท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 เห รุนหลลลังดดเเ็็กกไม่สนใจแล้ววางอ่ะยิงก่อนละแล้วเดินสวนกันยังกับเพื่อนเห็นเห็นอยู่ในโฟมอกอยู่แอ้มผมเลยหนีออกมากลัวมันใช้ลูกซองแ้ไม่ใช่หรอกออกมาก่อนแล้ววันนี้อย่างหมานะครับเหมือนได้ฟรี XP Careful here. Careful with the can, careful with Blinding! Ah, Where's the mob, Where's the mob? Dropping smoke. Flash up! Oh. Hello, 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 hello. Go, go back, go back, go back. Rotate, rotate, rotate. Lena, KO, Lamb here. Okay. It's from our base. Enemy spotted me. Right How on a party to do Spike planted. Drop in a smoke. A. Barrier deployed. <laughs> both on me right there you can run, reach, no wonder one enemy all enemies accounted for dropping smokes no escape Con yeah, yeah. blocking movement fight planted the hunt begins Chamber one hit on the right Drop on school amateur Ar rest back side One enemy remaining <laughs> ผมก็ไม่ได้เอีพ <Damn. S 2> ีครับตายัด้แล้วแหละจบตอนจบจบตอนจบครับ